เพื่อนสหายทั้งหลาย โปรดให้ข้าพเจ้าเอ่ยคำถามที่ดังก้องอยู่ในส่วนลึกที่สุดของจิตวิญญาณ คำถามที่หากตอบด้วยความซื่อสัตย์อย่างถึงที่สุด อาจเป็นจุดเปลี่ยนในเส้นทางชีวิตของท่าน สิ่งใดกันแน่ที่ขัดขวางท่านจากการบรรลุสิ่งที่จิตใจของท่านได้วาดภาพไว้แล้ว ว่าทำได้ ไม่ใช่ความยากลำบากภายนอก ความท้าทายที่โลกหยิบยื่นให้ หรือสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะร่วมมือกันต่อต้านความปรารถนาของท่าน ไม่ใช่เลยคำถามของข้าพเจ้าหันไปหาม่านกำแพงที่มองไม่เห็น สิ่งที่พวกเราสร้างขึ้นมาเองบ่อยครั้งอย่างน่าตกใจ สิ่งที่กระซิบความสงสัย ทรยศ สิ่งที่เติมเชื้อไฟให้กับความกลัวอัมพาตต่อความล้มเหลว หรือที่ร้ายกาจกว่านั้นคือความกลัวความสำเร็จ ความรับผิดชอบที่ความยิ่งใหญ่มาพร้อม พึงประทำณช่วงเวลาสำคัญนี้ เพื่อแสวงหาความกระจ่างใสที่แน่วแน่เกี่ยวกับเป้าหมายชีวิตของท่าน ค้นพบพลังแฝงที่อยู่ภายในตัวท่าน พลังที่ปรารถนาที่จะถูกปลดปล่อย เพื่อหล่อหลอมเป็นความจริงตามอุดมคติสูงสุดของท่าน ถึงเวลาเผชิญหน้ากับเงามืดภายในเหล่านั้น และปล่อยให้แสงแห่งสติส่องสว่างนำทางไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริงของท่าน นับตั้งแต่ข้าพเจ้าเริ่มสังเกตธรรมชาติของมนุษย์อย่างใส่ใจ และชัดเจนยิ่งขึ้น หลังจากได้พบกับแอนดรูว์ คาร์เนกีผู้ทรงอิทธิพลแห่งวงการอุตสาหกรรม และบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในยุคของเขา ข้าพเจ้าได้เข้าใจถึงความจริงพื้นฐานที่กลายเป็นเสาหลักของปรัชญาทั้งหมดของข้าพเจ้า นั่นคือความเชื่อไม่ใช่แค่ความคิด มันคือรากฐานสถาปัตยกรรมของการบรรลุผลสำเร็จของมนุษย์ หลายท่านเมื่อได้ยินเช่นนี้อาจถามด้วยความสงสัยว่า ข้าพเจ้าจะเชื่อในสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นได้อย่างไร สิ่งที่ดูห่างไกล จับต้องไม่ได้ เกือบจะเป็นความเพ้อฝัน และข้าพเจ้าขอบอกท่านด้วยความเชื่อมั่นของผู้ที่เห็นความจริงนี้ประจักษ์ ความสงสัยเพื่อนรักของข้าพเจ้า คือขีดจำกัดที่มองไม่เห็นแรก และต้องสงสัยเลยว่าทรยศที่สุด มันไม่ได้ปรากฏตัวอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมกลองและแตร มันเข้ามาอย่างแนบเนียน ปลอมตัวเป็นความรอบคอบ ความสมจริง ภูมิปัญญาที่ถูกกล่าวหา ซึ่งที่จริงแล้วเป็นเพียงเสียงของความกลัว และทีละเล็กทีละน้อย ความสงสัยเงียบๆนี้กัดกร่อนความศรัทธาในศักยภาพของท่าน ความสามารถโดยกำเนิดของท่าน ในการหล่อหลอมชะตากรรมของท่าน จิตใจของมนุษย์เพื่อนรักของข้าพเจ้า คือทุ่งที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพลังที่ไม่อาจจินตนาการได้ สิ่งที่เราปลูกลงไป ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จ หรือวัชพืชแห่งความล้มเหลว จะเบ่งบานและออกผลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากท่านเชื่อจากใจจริงว่าท่านไม่สามารถทำได้ อุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าท่านนั้นใหญ่เกินกว่าจะก้าวข้าม ความสำเร็จเป็นสิทธิพิเศษสำหรับผู้อื่นเท่านั้นสำหรับผู้ที่ถูกเลือก แล้วด้วยความแน่นอนทางคณิตศาสตร์ ข้าพเจ้าขอยืนยันกับท่าน ว่าท่านพูดถูกแล้ว จิตใจของท่านด้วยปัญญาที่ภักดีและไร้ขีดจำกัด จะพบเหตุผลทั้งหมด หลักฐานทั้งหมด สถานการณ์ทั้งหมด เพื่อยืนยันความเชื่อที่จำกัดนั้น มันจะสร้างความเป็นจริงที่สะท้อนสิ่งที่ท่านยึดถือเป็นความจริงในใจของท่านอย่างซื่อสัตย์ มันเป็นกลไกที่ทรงพลัง และนั่นคือเหตุผลที่ภารกิจแรกของคนที่แสวงหาความยิ่งใหญ่ คือการควบคุมกลไกนี้ ข้าพเจ้าระลึกถึงนักประดิษฐ์หนุ่มคนหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้พบในช่วงปีแรก ๆ ของการวิจัยของข้าพเจ้า เขามีความคิดที่ในสายตาของข้าพเจ้ามันยอดเยี่ยม ปฏิวัติ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนนับล้าน อย่างไรก็ตาม เขาอาศัยอยู่ภายใต้เงาที่กดขี่ของการไม่เชื่อของเพื่อนฝูง นักลงทุนที่มีศักยภาพ และแม้แต่ครอบครัวของเขาเอง เขามองหาข้าพเจ้าด้วยไหล่ที่โค้งงอภายใต้น้ำหนักของการไม่เห็นด้วย และบอกข้าพเจ้าด้วยเสียงที่สั่นเครือว่า ท่านฮิว ทุกคน ทุกคนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ว่าข้าพเจ้ากำลังเสียเวลา เสียเงิน เสียสติ และข้าพเจ้ามองเข้าไปในดวงตาของเขา ด้วยประสบการณ์ของผู้ที่เคยเห็นความเชื่อเคลื่อนภูเขามาแล้ว ตอบเขาด้วยความแน่วแน่ที่ความจริงต้องการ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้สำหรับใคร สำหรับผู้ที่พอใจกับความธรรมดา อย่างแน่นอน แต่สำหรับจิตใจที่วาดภาพวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และที่สำคัญกว่านั้น คือผู้ที่เชื่อมั่นด้วยศรัทธาที่ไม่สั่นคลอน ในการทำให้มันเป็นจริง ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ เขาได้รับแรงบันดาลใจจากประกายแห่งความหวังนี้ และเขาก็พากเพียร ไม่ใช่ด้วยความดื้อรั้นที่ตาบอดและไร้เหตุผล แต่ด้วยความเชื่อที่มั่นคงในวิสัยทัศน์ของเขา เติมพลังด้วยความเชื่อมั่นว่าความคิดของเขาไม่เพียงแต่เป็นไปได้ แต่จำเป็น เขาเผชิญหน้ากับการเยาะเย้ย ประตูที่ปิด และคืนที่นอนไม่หลับนับไม่ถ้วน แต่ความเชื่อของเขาคือแสงไฟนำทางเขา และวันนี้สิ่งประดิษฐ์ของเขาไม่ได้เป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของผู้คนนับล้านทั่วโลกเท่านั้น แต่ยังสร้างโชคลาภที่เกินกว่า 30 ล้านบาทไทย เป็นประจักษ์พยานที่มีชีวิตต่อพลังแห่งความเชื่อที่แน่วแน่ ดังนั้นความท้าทายไม่ใช่การกำจัดความสงสัยไปเสียทั้งหมด เพราะมันคือเงาที่คงอยู่ของสภาพเป็นมนุษย์ ความท้าทายคือการเอาชนะมัน ทุกวันด้วยศรัทธาที่มากขึ้นและทรงพลังยิ่งขึ้น เริ่มต้นเล็กๆ เพื่อนของข้าพเจ้า อย่าพยายามเคลื่อนภูเขาทั้งลูกในคราวเดียว เชื่อว่าท่านสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ ไม่ว่ามันจะดูเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม เชื่อว่าท่านสามารถเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นต่อไปได้ เชื่อว่าท่านสามารถเอาชนะความท้าทายเฉพาะหน้าที่ที่อยู่ตรงหน้าได้ ชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ แต่ละครั้ง อุปสรรคที่ก้าวข้ามได้แต่ละครั้ง เป้าหมายที่บรรลุได้แต่ละครั้ง ไม่ว่าจะดูเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม จะหล่อเลี้ยงความเชื่อของท่าน เปลี่ยนมันจากเมล็ดพันธุ์ที่เปราะบาง ให้กลายเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่ง มีรากลึก และกิ่งก้านที่เอื้อมแตะท้องฟ้า อย่ารอให้โลกหรือคนอื่นๆ อนุญาตให้ท่านเชื่อในตัวเอง การอนุญาตนั้นเพื่อนของข้าพเจ้า เป็นสิทธิที่ไม่อาจโอนให้กันได้ ซึ่งเป็นของท่าน ท่านมีสิทธิ์ที่จะให้มัน ทุกเช้า ทุกความท้าทายใหม่ๆ จงรับผิดชอบนั้น และดูว่าความเป็นจริงโค้งงอต่อพลังแห่งความเชื่อมั่นของท่านได้อย่างไร เมื่อความเชื่อที่แน่วแน่ถูกสร้างขึ้นอย่างมั่นคงในหัวใจและจิตใจของท่านแล้ว ขีดจำกัดที่มองไม่เห็นต่อไปที่ต้องก้าวข้าม และอาจเป็นหนึ่งในสิ่งที่ร้ายกาจที่สุด คือความเฉื่อยชา ความเฉื่อยชาที่แสดงออกมาในรูปแบบของการผัดวันประกันพรุ่ง การขาดการกระทำโดยเจตนา สม่ำเสมอ และเหนือสิ่งอื่นใดคือมีระบบระเบียบ หลายคน และข้าพเจ้าขอบอกว่าส่วนใหญ่ใฝ่ฝันถึงความยิ่งใหญ่ หลายคนปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะมีชีวิตที่มีจุดมุ่งหมายและเติมเต็ม แต่มีน้อยคน น้อยมากที่กระทำด้วยความแม่นยำ ความเพียร และความฉลาดของศัลยแพทย์ที่รู้ว่าต้องผ่าตัดที่ไหนและอย่างไร ประสบการณ์ที่ยาวนานและเป็นประโยชน์ของข้าพเจ้า ในฐานะที่ปรึกษาของประธานาธิบดีที่มีชื่อเสียง เช่น วูดโรว์ วิลสัน และแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ ได้สอนบทเรียนอันล้ำค่าแก่ข้าพเจ้า จารึกไว้ในจิตวิญญาณของข้าพเจ้าว่า วิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะสูงส่ง สร้างแรงบันดาลใจ และปฏิวัติเพียงใดก็ตาม ยังคงเป็นเพียงความฝันกลางวัน ปราสาททรายที่สร้างขึ้นในจินตนาการ หากปราศจากแผนการกระทำที่พิถีพิถัน หากปราศจากการดำเนินการอย่างมีวินัย และหากปราศจากองค์กรที่เปลี่ยนสิ่งที่เป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรม วินัยของจิตเพื่อนของข้าพเจ้า ไม่ใช่พรสวรรค์โดยธรรมชาติ ไม่ใช่พรที่มอบให้แก่ผู้มีสิทธิพิเศษเพียงไม่กี่คน ไม่เลย เหนือสิ่งอื่นใด มันคืออุปนิสัย อุปนิสัยที่ปลูกฝังด้วยความขยัน ด้วยการทำซ้ำ และด้วยเจตนาที่ชัดเจน มันคือความสามารถในการมุ่งเน้นความคิด พลังงาน และทรัพยากรของท่าน ไปที่สิ่งที่สำคัญจริงๆ ไปที่สิ่งที่นำท่านเข้าใกล้เป้าหมายสูงสุดของท่าน โดยขยัดสิ่งรบกวน และความคิดบ่อนทำลายที่พยายามเบี่ยงเส้นทางของท่านออกไปอย่างไม่ลดละ จงถามตัวเองด้วยความซื่อสัตย์อย่างถึงที่สุด เช่นเดียวกับที่ข้าพเจ้าขอให้ท่านทำในตอนแรก ความคิดของท่านวอกแวกไปในสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้อง ในสิ่งที่เป็นลบ ในสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดต่อเป้าหมายที่รักที่สุดของท่านบ่อยแค่ไหน การกระจายความคิด การขาดสมาธินี้ เป็นโจรที่เงียบแต่ไม่ยอมใครง่ายๆ ขโมยเวลาอันมีค่าที่สุด และพลังงานที่สำคัญของท่าน มันดูดพลังของท่าน เจือจางความตั้งใจของท่าน
Who revealed to mankind
และขัดขวางท่านจากการรวบรวมพลัง ของจิตใจของท่าน
during the first half of the 20th century.
ไว้ในจุดแสงเดียว ยาแก้พิษสำหรับการกระจายนี้ คือการกระทำที่มีระบบ และที่นี่ข้าพเจ้าต้องการทำให้ชัดเจนมาก ไม่ใช่เรื่องของการทำงานหลายชั่วโมง การใช้ความพยายามอย่างมากเกินไป แต่การทำงานอย่างฉลาดมากขึ้น ด้วยกลยุทธ์ที่กำหนดไว้อย่างดี ด้วยจุดประสงค์ที่ชัดเจนในทุกการเคลื่อนไหว ขั้นตอนแรกในการกระทำที่มีระบบ คือการกำหนดเป้าหมายของท่าน พวกเขาต้องชัดเจน โปร่งใส มีชีวิตในใจของท่าน เหมือนภาพใบหน้าของท่านเองในกระจก เมื่อกำหนดแล้วให้แบ่งพวกเขาออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ
การได้ ซึ่งสามารถโจมตีได้ทีละขั้นตอน เหมือนขั้นบันไดที่นำท่านขึ้นไปบนยอดเขา และที่สำคัญอย่างยิ่งคือ การสร้างไทม์ไลน์แผนผังเวลาที่จะนำทางท่านในแต่ละขั้นตอนของกระบวนการ ข้าพเจ้าระลึกถึงผู้ประกอบการรายหนึ่ง ที่แม้ว่าจะมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม และทรัพยากรทางการเงินที่สำคัญ แต่ก็เห็นว่าโครงการของเขาย่ำอยู่กับที่
Your own mind and directing it to whatever end
ความฝันของเขาละลายในหมอกแห่งความเฉื่อยชา
you may
เขามองหาข้าพเจ้าด้วยความหงุดหงิดที่ปรากฏบนใบหน้าของเขา และข้าพเจ้าบอกเขาด้วยความตรงไปตรงมาที่สถานการณ์ต้องการ จิตใจของท่านคือเครื่องยนต์ที่ทรงพลังเพื่อนรักของข้าพเจ้า เครื่องยนต์ที่มีแรงม้าหลายพันตัว แต่หากไม่มีแผนที่ไม่มีแผนการบิน มันก็แค่เผาไหม้เชื้อเพลิงโดยไม่ไปถึงไหน หมุนวนอยู่ในวงจรที่ชั่วร้าย
To give the world its first practical airplane,
ข้าพเจ้าแนะนำให้เขาอุทิศ 30 นาทีแรกของแต่ละวันโดยไม่ล้มเหลว
an achievement which is
ให้กับการวางแผนการกระทำที่สำคัญที่สุดของเขา สิ่งที่จะมีผลกระทบมากที่สุดต่อเป้าหมายของเขา และทำเช่นนั้นโดยไม่มีการหยุดชะงัก ในสภาพแวดล้อมที่มีสมาธิอย่างเต็มที่ ในตอนแรกเขายอมรับว่าเขาพบว่างานนั้นน่าเบื่อ เกือบจะไม่มีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับขนาดของความท้าทายของเขา แต่ในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ การเปลี่ยนแปลงก็เป็นที่น่าสังเกต
But it is so simple that anyone who is ready for it
ความชัดเจนของความคิดประสิทธิภาพและผลิตภาพในการทำงานของเขาเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ
can master it and
เขาเปลี่ยนจากยอดขายรายปีที่ 6 ล้านบาทไทย เป็นมากกว่า 30 ล้านบาทไทย ในเวลาน้อยกว่า 2 ปี เพียงแค่รวมวินัยที่ดูเหมือนง่าย ๆ นี้ ในการจัดระเบียบความคิดและการกระทำของเขา นี่คือตัวอย่างที่มีชีวิตว่า การกระทำที่มีระบบ แม้จะดูเล็กน้อยเพียงใด ในการเริ่มต้น สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร ความท้าทายเชิงปฏิบัติที่ ข้าพเจ้าเสนอให้
But I have reserved until the last
ท่านคือสิ่งนี้ และข้าพเจ้าขอให้ท่านเผชิญหน้ากับมันด้วยความจริงจังที่สมควรได้รับ
my references.
เป็นเวลา1สัปดาห์เต็ม โดยไม่มีข้อผิดพลาด ให้อุทิศ 15 นาทีในแต่ละเช้า เพื่อวางแผน 3 การกระทำที่สำคัญที่สุด ที่จะนำท่านเข้าใกล้เป้าหมายหลักของท่าน ทำเช่นนั้นก่อนสิ่งอื่นใด ก่อนตรวจสอบอีเมล ก่อนโซเชียลมีเดีย ก่อนสิ่งรบกวนใด ๆ มีเพียงท่านและเป้าหมายของท่านเท่านั้น ท่านจะเห็นด้วยตาของท่านเองว่าหมอกแห่งความไม่แน่นอนจางหายไปได้อย่างไร ความสับสนเปลี่ยนเป็นความชัดเจนได้อย่างไร และถนนสู่ความสำเร็จจะปรากฏให้เห็นทีละขั้นตอน การกระทำที่มีระบบเพื่อนของข้าพเจ้า คือสะพานที่มั่นคงและไม่สั่นคลอน ที่เชื่อมโยงความปรารถนาที่แรงกล้าที่สุด กับการบรรลุที่ยิ่งใหญ่ อย่ารอแรงจูงใจ เพราะมันคือคนรักที่คาดเดาไม่ได้ ที่มาและไป สร้างมันขึ้นมา ปลอมมันผ่านวินัย วินัยไม่ใช่ข้อจำกัด มันคืออิสระในการเลือกชะตากรรมของตนเอง และในทุกขั้นตอนที่มีระบบ ในทุกงานที่เสร็จสมบูรณ์ ท่านกำลังสร้างชะตากรรมที่ท่านต้องการเพื่อตนเองจริง ๆ ความกลัวเพื่อนรักของข้าพเจ้า บางทีอาจเป็นขีดจำกัดที่มองไม่เห็นที่เก่าแก่ที่สุด ฝังแน่นที่สุด และไม่ต้องสงสัยเลยว่าร้ายกาจที่สุดที่มนุษยชาติเผชิญ มันปรากฏในรูปแบบมากมาย แต่ละรูปแบบแยบยลและทำให้เป็นอัมพาตมากกว่าอีกรูปแบบหนึ่ง ความกลัวความล้มเหลว ซึ่งขัดขวางไม่ให้เราพยายาม ความกลัวการวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งปิดปากเราและทำให้เราสอดคล้องกับความธรรมดา ความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้จัก ซึ่งกักขังเราไว้ในเขตสบาย และสิ่งที่ขัดแย้งกัน แม้แต่ความกลัวความสำเร็จ ซึ่งทำให้เราถอยห่างจากความยิ่งใหญ่ที่เราปรารถนา มันเข้าไปอยู่ในจิตใจของเรา ไม่ใช่ในฐานะศัตรูที่ประกาศ แต่ในฐานะที่ปรึกษาที่ระมัดระวัง กระซิบเหตุผลไม่ให้กระทำไม่ให้เสี่ยง ไม่ให้เปิดเผยตัวเอง และเมื่อทำเช่นนั้น มันจะทำให้การกระทำเป็นอัมพาตและดับศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดที่อยู่ในตัวท่านแต่ละคน ข้าพเจ้าระลึกได้ว่าเคยยืนยันด้วยความเชื่อมั่นในความจริงสากล ว่า สิ่งที่จิตใจของมนุษย์สามารถคิดและเชื่อได้ ก็สามารถบรรลุได้ แต่เพื่อให้คำกล่าวนี้เป็นจริง เพื่อให้วิสัยทัศน์เปลี่ยนเป็นความเป็นจริงที่จับต้องได้ ก่อนอื่นต้องเผชิญหน้าและก้าวข้ามความกลัว ไม่ใช่เรื่องของการกำจัดมันไปเสียทั้งหมด เพราะความกลัวในสาระสำคัญในสาระบริสุทธิ์สุดคือ กลไกทางชีวภาพของการปกป้องตนเอง การตอบสนองดั้งเดิมต่อภัยคุกคามที่แท้จริง แต่เป็นเรื่องของการรับรู้มัน เข้าใจมันในการแสดงออกที่แยบยลที่สุด และถึงกระนั้นก็ยังคงกระทำอย่างมีสติและกล้าหาญแม้จะมีมันอยู่ ความเพียรพยายามเพื่อนของข้าพเจ้า คืออาวุธที่ทรงพลังที่ทรงพลังที่สุด ยาแก้พิษที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด
ที่สุดสำหรับพิษที่ทำให้เป็นอัมพาตของความกลัว มันคือความมุ่งมั่นที่ไม่สั่นคลอนที่จะเดินหน้าต่อไป เดินหน้าต่อไป แม้ว่าสถานการณ์จะดูเหมือนร่วมมือกันต่อต้านท่าน แม้ว่าเสียงภายใน เสียงที่ความกลัวขยาย จะกระซิบให้ยอมแพ้ โยนผ้าเช็ดตัว ยอมรับความพ่ายแพ้ ลองคิดดูสักครู่ถึงเรื่องราวของโทมัส เอดิสัน หนึ่งในนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล เขาไม่เพียงแต่ล้มเหลว แต่ล้มเหลวนับพันครั้งก่อนที่จะปรับปรุงหลอดไส้ให้สมบูรณ์แบบได้สำเร็จ หากเขายอมจำนนต่อความกลัวความล้มเหลว ความเหนื่อยล้า การวิพากษ์วิจารณ์จากคนร่วมสมัยที่มองว่าเขาเป็นคนประหลาด โลกที่ท่านอาศัยอยู่ในวันนี้คงเป็นสถานที่ที่มืดมนกว่ามาก ทั้งในเชิงรูปธรรมและเชิงเปรียบเทียบ ความเพียรพยายามของเขาไม่ได้ตาบอด มันได้รับข้อมูลจากความเชื่อที่ไม่สั่นคลอนในวิสัยทัศน์ของเขา ด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่า แต่ละความพยายามที่ล้มเหลวไม่ใช่ความผิดพลาด แต่เป็นอีกก้าวหนึ่ง บทเรียนที่ได้เรียนรู้ เส้นทางที่ต้องสำรวจน้อยลงไป สู่ความสำเร็จ เขาเห็นว่าความล้มเหลวแต่ละครั้งเป็นโอกาสในการปรับปรุงแนวทางของเขา เรียนรู้สิ่งที่ไม่ถูกต้องนำเขาเข้าใกล้สิ่งที่ถูกต้องมากขึ้นเรื่อยๆ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ด้วยการวิจัยขั้นสูงในด้านความยืดหยุ่นของระบบประสาทกำลังยืนยันสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ปกป้องในการสอนของข้าพเจ้าเสมอมา สมองของมนุษย์เป็นโครงสร้างที่ปรับตัวได้ดีอย่างเหลือเชื่อ สามารถปรับตัวและปรับโครงสร้างใหม่ได้ตลอดชีวิต ทุกครั้งที่ท่านกระทำทั้งที่มีความกลัว ทุกครั้งที่ท่านบังคับตัวเองให้ออกจากเขตสบายของท่าน ท่านจะเสริมสร้างการเชื่อมต่อของเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับความกล้าหาญ ความยืดหยุ่น ความกระตือรือร้น และในทางกลับกัน ท่านจะทำให้การเชื่อมต่อเหล่านั้นที่เชื่อมโยงกับการลังเล การเป็นอัมพาต การทำลายตัวเอง อ่อนแอลง มันคือการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง การออกกำลังกายทางจิตใจ ที่เมื่อเวลาผ่านไป จะเปลี่ยนความสามารถของท่านในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย มันเหมือนกับการสร้างกล้ามเนื้อ ในตอนแรกมันเจ็บปวดและยาก แต่ด้วยการทำซ้ำมันจะง่ายและเป็นธรรมชาติมากขึ้น ในแต่ละการทำซ้ำ ในแต่ละการกระทำแห่งความกล้าหาญ ท่านกำลังเขียนรหัสของสมองของท่านเอง กำลังตั้งโปรแกรมใหม่เพื่อความสำเร็จ ความท้าทายเชิงปฏิบัติ และข้าพเจ้าขอให้ท่านยอมรับมันอย่างจริงจัง เพื่อที่ท่านจะได้สัมผัสกับความจริงนี้ในชีวิตของท่านเอง ระบุความกลัวเล็กๆ น้อยๆ ความกังวลที่ขัดขวางไม่ให้ท่านก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม ไปสู่เป้าหมายที่สำคัญ อาจเป็นความกลัวที่โทรศัพท์ที่ท่านผัดผ่อน การส่งอีเมลที่สำคัญ การเริ่มต้นการสนทนาที่ยากลำบาก การนำเสนอแนวคิดในประชุม และจากนั้นจงกระทำด้วยเจตนา สัมผัสความกลัวในอกของท่าน รับรู้ถึงการมีอยู่ของมัน แต่อย่าปล่อยให้มันควบคุมท่าน ก้าวไปข้างหน้า โทรออก ส่งอีเมล เริ่มการสนทนา
ทำซ้ำเช่นนี้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ ในแต่ละชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ เหนือความกลัว ยักษ์ที่ดูเหมือนไม่สามารถผ่านพ้นไปได้ จะหดเล็กลง และความเพียรพยายามจะไม่ใช่ภาระผูกพัน แต่เป็นธรรมชาติที่สองของท่าน เป็นส่วนหนึ่งของตัวท่านโดยแท้จริง จงจำไว้เสมอว่า ถนนสู่ความสำเร็จเพื่อการบรรลุความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่าน ปูด้วยการเอาชนะอุปสรรค และอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุด กำแพงที่น่าเกรงขามที่สุด มักจะอยู่ในจิตใจของเราเอง ในขีดจำกัดที่มองไม่เห็นเหล่านั้นที่ความกลัวสร้างขึ้น ทำลายพวกมันทีละรายด้วยความเพียรพยายามของแม่น้ำที่แกะสลักหิน ในที่สุด แต่ไม่น้อยไปกว่านั้น มีขีดจำกัดที่มองไม่เห็นที่หลายคนมองข้ามอย่างน่าประหลาดใจ ในการแสวงหาความยิ่งใหญ่ของตนเอง นั่นคือความเชื่อที่ฝังแน่นว่า คนเราสามารถหรือแม้แต่ควรจะบรรลุความสำเร็จและความเชี่ยวชาญเพียงลำพัง เรื่องราวของมนุษยชาติ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของอารยธรรม ไปจนถึงกิจการที่ซับซ้อนที่สุดในยุคปัจจุบัน ได้สอนข้าพระเจ้า และการเดินทางของข้าพระเจ้าเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การทำงานร่วมกันและเรียนรู้กับแอนดรูว์ คาร์เนกี ได้ยืนยันอย่างไม่อาจหักล้างได้ว่า การรวมจิตใจเข้าด้วยกัน เพื่อจุดประสงค์ร่วมกัน จะสร้างพลัง ความร่วมมือที่อยู่เหนือผลรวมของส่วนประกอบแต่ละส่วนมาก พลังนี้ข้าพเจ้าตั้งชื่อว่า หลักการของจิตใจ มันคือการประสานงานของความรู้และความพยายาม ในจิตวิญญาณแห่งความปรองดองที่สมบูรณ์แบบ ระหว่างคนสองคนขึ้นไป เพื่อให้บรรลุจุดประสงค์ที่กำหนดไว้
และเป็นประโยชน์ร่วมกัน หลายท่านอาจรู้สึกโดดเดี่ยวในความทะเยอทะยานของท่าน แบกรับน้ำหนักความฝันของท่านไว้บนบ่าของท่านเองแต่เพียงผู้เดียว หรือบางทีอาจลังเลที่จะขอความช่วยเหลือ ขอคำแนะนำ สร้างพันธมิตร โดยกลัวการวิพากษ์วิจารณ์ การพึ่งพา หรือการเจือจางข้อดีของท่านเอง นี่คือขีดจำกัดที่มองไม่เห็น เพื่อนของข้าพเจ้า กำแพงที่สร้างขึ้นเองที่ขัดขวางไม่ให้ท่านเข้าถึงพลังที่ไม่สามารถวัดได้ แหล่งทรัพยากร แนวคิด และการสนับสนุนที่มีอยู่สำหรับท่าน ความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ไม่มีใคร ไม่มีใคร บรรลุความสำเร็จที่ยั่งยืน และมีความหมาย โดยปราศจากความร่วมมือ การสนับสนุน และการมีส่วนร่วมของผู้อื่น ลองคิดถึงนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หล่อหลอมโลก บริษัทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมทั้งหมด การเคลื่อนไหวทางสังคมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เปลี่ยนแปลงเส้นทางประวัติศาสตร์ ทั้งหมดนี้โดยไม่มีข้อยกเว้น เป็นผลมาจากที่จิตใจทำงานร่วมกัน แต่ละคนมีส่วนร่วมด้วยจุดแข็งที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง ด้วยมุมมองที่แตกต่างกัน และที่สำคัญอย่างยิ่งคือ การชดเชยจุดอ่อนและข้อจำกัดของผู้อื่น
ความมหัศจรรย์ที่แท้จริงของจิตใจหลักอยู่ที่ความหลากหลายของความสามารถ และเอกภาพของจุดประสงค์ ตัวอย่างที่โดดเด่นที่ข้าพเจ้ามักจะอ้างถึงเพื่อแสดงให้เห็นถึงพลังของจิตใจหลัก คือความร่วมมือที่มีวิสัยทัศน์ ระหว่างเฮนรี่ฟอร์ดและโทมัสเอดิสัน ฟอร์ดด้วยความเป็นอัจฉริยะในการผลิตจำนวนมาก และวิสัยทัศน์ในการทำให้รถยนต์เป็นประชาธิปไตย และเอดิสันด้วยจิตใจในการประดิษฐ์ และความพยายามอย่างไม่ลดละในการสร้างสรรค์นวัตกรรม ก่อตั้งจิตใจหลักที่ร่วมกัน ปฏิวัติไม่เพียงแต่อุตสาหกรรมยานยนต์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงโครงสร้างของสังคมสมัยใหม่ด้วย พวกเขาไม่ได้แข่งขันกัน พวกเขาร่วมมือกัน และจากความร่วมมือนี้ จากการรวมกันของจุดประสงค์ และพรสวรรค์นี้ เกิดขึ้นอาณาจักรที่มีมูลค่าหลายพันล้านบาทไทย มรดกที่ยังคงมีอิทธิพลต่อโลกจนถึงทุกวันนี้ พวกเขาเข้าใจว่าความเป็นปัจเจกของพวกเขานั้นทนพลัง แต่ความสามัคคีของพวกเขาอยู่ยงคงกระพัน พวกเขาเติมเต็มกัน ท้าทายกัน และยกระดับซึ่งกันและกัน ความท้าทายเชิงปฏิบัติที่ข้าพเจ้าเสนอให้ท่านในขณะนี้คือสิ่งนี้ ระบุบุคคลหนึ่งหรือสองคนที่อยู่ในชีวิตของท่าน อาจเป็นที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์ เพื่อนร่วมงานที่ท่านมีความทะเยอทะยานร่วมกัน เพื่อนที่ไว้ใจได้ที่มีทักษะที่ส่งเสริม หรือแม้แต่สมาชิกในครอบครัวที่มีค่านิยมร่วมกัน ซึ่งเป้าหมายสอดคล้องกับเป้าหมายของท่านในบางทาง ไม่จำเป็นต้องเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่และเป็นทางการ มันสามารถเริ่มต้นอย่างง่าย ๆได้ เสนอความร่วมมือ การพบปะเป็นประจำ แม้ว่าจะเป็นช่วงสั้นๆ เพื่อหารือเกี่ยวกับแนวคิด เพื่อแบ่งปันความท้าทาย เพื่อให้การสนับสนุนซึ่งกันและกัน และเพื่อเฉลิมชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ การทำงานร่วมกันที่จะเกิดขึ้นจากการรวมกันนี้ การแลกเปลี่ยนพลัง ความรู้และมุมมอง จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทรงพลังสำหรับท่านเอง ผลักดันท่านให้ก้าวข้ามขีดจำกัดที่ท่านจินตนาการไว้ จงจำไว้ว่า จิตใจของมนุษย์เพียงอย่างเดียว เป็นพลังที่ส่งพลัง สามารถสร้างผลงานที่ไม่ธรรมดาได้ แต่เมื่อสองจิตใจขึ้นไป รวมกันในจิตวิญญาณแห่งความปรองดองที่สมบูรณ์ และมีจุดประสงค์ร่วมกัน พวกเขาจะสร้างจิตใจที่ 3 จิตใจหลักที่มีศักยภาพ สร้างสรรค์ และสามารถเอาชนะอุปสรรคได้มากกว่าผลรวมของส่วนประกอบแต่ละส่วนของตนเอง ทำลายขีดจำกัดที่มองไม่เห็นของการอยู่โดดเดี่ยว และโอบรับด้วยความกล้าหาญและสติปัญญา พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงของการทำงานร่วมกัน ความสำเร็จไม่ค่อยเป็นการแสดงเดี่ยว แต่ส่วนใหญ่มักจะเป็นซิมโฟนีที่จัดระเบียบอย่างดี เพื่อนรักของข้าพเจ้า วิธีการทางจิตใจในการทำลายขีดจำกัดที่มองไม่เห็น ไม่ใช่และไม่เคยเป็น สูตรวิเศษ ทางลัดลึกลับสู่ความสำเร็จในทันที ตรงกันข้าม มันคือเส้นทาง เส้นทางแห่งการค้นพบตนเองอย่างลึกซึ้ง แห่งวินัยที่เข้มงวด และแห่งการกระทำโดยเจตนาและสม่ำเสมอ มันคือความเข้าใจที่ไม่สั่นคลอนว่า การต่อสู้ที่แท้จริง สิ่งที่กำหนดเส้นทางชีวิตของท่าน และขนาดของการบรรลุผลสำเร็จของท่าน ไม่ได้อยู่ภายนอก ในโลกภายนอก ในสถานการณ์ หรือในความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่เลย การต่อสู้ที่แท้จริง อยู่ภายในตัวเราแต่ละคนเสมอ ในส่วนลึกที่สุดของจิตใจของเราเอง มันคือความกล้าหาญที่ไม่อาจปราบปรามได้ในการเผชิญหน้ากับ
ความเชื่อที่จำกัดของท่าน สิ่งที่กักขังท่านไว้ในความเป็นจริงที่เล็กกว่าที่ท่านสมควรได้รับ มันคือวินัยเหล็กในการกระทำด้วยจุดประสงค์ ในลักษณะที่มีระเบียบและเพียรพยายาม วันแล้ววันเล่า แม้ว่าแรงจูงใจจะสั่นคลอน มันคือความเพียรพยายามที่ไม่สั่นคลอน ในการเอาชนะความกลัว ในการก้าวไปข้างหน้าแม้จะมีความไม่แน่นอน ในการเปลี่ยนแต่ละอุปสรรคให้เป็นแท่นกระโดด และในที่สุดมันคือสติปัญญาในการแสวงหาความร่วมมือ ในการรวมจิตใจอื่น ๆ เข้าด้วยกัน ด้วยความสามัคคีของจุดประสงค์ เพื่อเพิ่มพูนพลังของท่าน และเร่งการเดินทางของท่าน จงจำไว้เสมอและจารึกความจริงนี้ไว้ในทุกเส้นใยของตัวท่าน สิ่งที่จิตใจของมนุษย์สามารถคิดและเชื่อได้ ก็สามารถบรรลุได้ นี่ไม่ใช่แค่ประโยคที่สร้างแรงบันดาลใจ มันเป็นกฎสากลที่ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกฎแห่งแรงโน้มถ่วง มันคือกฎที่ควบคุมความสำเร็จ การบรรลุผลสำเร็จ และการแสดงออกถึงความปรารถนาที่ลึกซึ้งที่สุดของท่าน หากข้อความนี้ หากคำเหล่านี้สั่นสะเทือนในจิตวิญญาณของท่าน หากพวกมันจุดประกายเปลวไฟแห่งการเปลี่ยนแปลงในตัวท่าน ความเร่งด่วนที่จะกระทำ ความกระหายในความรู้ที่มากขึ้น และชีวิตที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าขอเชิญท่านด้วยความเชื่อมั่นทั้งหมดของข้าพเจ้า ให้เจาะลึกลงไปในการเดินทางครั้งนี้ให้มากยิ่งขึ้น ยังมีอีกมากให้สำรวจ ยังมีข้อเท็จจริงอีกมากที่จะเปิดเผย ยังมีวิธีการอีกมากที่จะต้องเชี่ยวชาญ มีจักรวาลแห่งศักยภาพที่รอคอยที่จะถูกเปิดเผยภายในตัวท่าน คลิกที่วิดีโอถัดไปเพื่อก้าวไปข้างหน้าร่วมกัน เพื่อดำเนินการต่อเพื่อเปิดเผยความลับของจิตใจ เพื่อเรียนรู้วิธีการควบคุมพลังที่ไร้ขีดจำกัดของมัน และเหนือสิ่งอื่นใด เพื่อสร้างทีละก้อน ชีวิตที่ท่านต้องการอย่างแท้จริง ชีวิตที่มีจุดประสงค์ ความอุดมสมบูรณ์ และความสำเร็จ
ข้าพเจ้าขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งสำหรับความสนใจของท่าน ความเต็มใจของท่านที่จะซึมซับความจริงเหล่านี้ และความกล้าหาญของท่านในการเดินตามเส้นทางแห่งความยิ่งใหญ่นี้ ข้าพเจ้าหวังว่าจะได้พบกับท่านในครั้งต่อไป ที่เราจะดำเนินการต่อเพื่อสร้างจิตใจหลัก เพื่อขัดเกลาตัวละคร และเพื่อสร้างมรดกที่ดังก้องไปทั่วรุ่นต่อรุ่น พบกันเร็วๆนี้ และขอให้จิตใจของท่านเป็นพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ